สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA กามาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนะคะมา greenhouse นะคะ มาเบิงว่าเขาสิมีบักพริกสีเขียวบ่นะคะหมายถึงว่าบักพริกบ้านเฮาขายบ่เนาะค่ะ ก็มีดอกไม้มีหยังขายเยอะแยะเลยค่ะอยู่แถวใกล้บ้าน Tukta เนาะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจังใด Tukta สิพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศ greenhouse นะคะ ว่ามีหยังแน่เรา Tukta สิได้หยังแน่กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ
อุ้ยท่านผู้ชมคะมึงดอกกุหลาบเนี่ยค่ะงามงามค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างหน้าที่สิย่างเข้าไปใน greenhouse นะคะเบิ่งเนี่ยค่ะ งามงามค่ะ ดอกไม้มีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ อันนี้คือทางย่างเข้าไปใน greenhouse นะคะสถานที่ตรงนี้นะคะ Tukta จะมาบ่อยมากก็คือมาแทบจะทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่ Tukta รู้ว่า greenhouse ตรงนี้นะคะเขามีใกล้แถวบ้าน Tukta Tukta ก็จะมานะคะ นี่ก็คือทางเดินเข้านะคะอันนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ที่เช็คเอาท์นะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปชมข้างในนะคะ สถานที่ greenhouse ตรงนี้นะคะ จะตั้งอยู่ระหว่างทางแก๊ปไปนิวฮอลแลนด์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ Tukta ก็จะมีป้ายชื่อสถานที่ greenhouse ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะเบิ่งเนี่ยค่ะ ดอกไม้งามงามค่ะ greenhouse ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะจะเป็นเจ้าของ greenhouse จะเป็นเผ่าชาวอาร์มิสนะคะ แล้วส่วนมากคนที่ทำงานในนี้ก็จะเป็นอาร์มิสหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปเช็คดูนะคะว่าซิมีบักพริกเผ็ดบักพริกไทยบ้านเฮาบอนะคะ Tukta คิดว่า Tukta เห็นบักพริกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งแน่ต้นมะเขือเทศต้นอุ้ยมีหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยๆงามทั้งนั้นเลยอุ้ยข่อยเสียวอีหยังดีน้อมื้อนี้สิอดใจอีหยังใดบ่น้อข่อยมีแต่ของงามๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนั้นก็คือเขากำลังรดน้ำอยู่เนาะค่ะรดน้ำดอกไม้รดน้ำผักอยู่เนาะเบิ่งแน่ค่ะงามงามอ่อนซ้อนหลายอุ้ยแต่ว่ามื้อนี้นะคะท่านผู้ชมแดดฮ้อนอากาศฮ้อนสุดๆที่เคยเห็นมาเลยค่ะ ลูกชาย Tukta ก็ฮ้อนมากๆเลย ท่านผู้ชมคะ Tukta คิดว่า Tukta เห็นต้นบักพริกแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็สิพาเพื่อนไปเอาต้นบักพริกก่อนนะคะ แล้วก็สิพาเพื่อนชมบรรยากาศใน greenhouse แล้วก็รอบๆ greenhouse นะคะว่ามีอีหยังแน่ว่าสิมีของเอเชียเฮาบ่เบิ่งในค่ะบรรยากาศสวยงาม มีแต่แนวอยากได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่อนซ้อนค่ะงามหลาย อุ้ยท่านผู้ชมคะเบิ่งแน่ค่ะ สีม่วง อันนี้คือโหระพาสีม่วงนะคะ กับใบอีหยังล่ะเนี่ย กับโหระพาขาวค่ะท่านผู้ชมคะปกติ Tukta บ่เคยเห็นโหระพาของเอเชียนะคะ สงสัยต้นนี้ก็คิดว่าเป็นต้นกะเพราเนาะค่ะต้นกะเพราเนาะกะเพราของคนจีนเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมคะผักอีตูก็มีค่ะ Tukta บ่คิดว่าสิมีผักอีตูหรือว่ามีกะเพราเนาะค่ะ อันนี้คือผักอีตูของเอเชียเฮาเลยเนาะค่ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะ งามงามเฮ็ดอยู่อัวรั่วอยู่ค่ะ แต่ว่า Tukta คงสิบ่ซื้อเนาะค่ะ เพราะว่า Tukta ได้เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้อยู่เนาะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะค่ะอู้ยท่านผู้ชม งามหลายอัวรั่วอยู่อยากได้ แต่ว่าก็สิอดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมมันแพง เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะบ่คิดว่าสิมีใบแมงลักแล้วก็ใบกะเพราเนาะค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยว Tukta สิพาลูกชายไปเล่นทางอื่นเนาะค่ะ เขาฮ้อนเขาบ่ไหวแล้วค่ะ เบิ่งแน่หน้าแดงจึ้งครึงแต่สงสารคัก อันนี้คือด้านหน้าของชื่อป้ายของ Greenhouse เด้อค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาลูกชายไป Open House อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเด็กน้อยเนาะ ตอนนี้ Tukta ก็พาลูกมานั่งเล่นอยู่ที่ Open House นะคะ ที่เขาให้คนเข้ามาเล่นได้นะคะ เป็นไงครับฮอทดอกอร่อยไหมครับ ลูกชายกินฮอทดอกอยู่ที่บ้านไม่อร่อยนะคะ ต้องกินอยู่ข้างนอกค่ะ เนี่ยค่ะ พาลูกชายมาเล่นOpen House นะคะ ลูกชายชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วยค่ะ
โอเคเนาะค่ะเพื่อนๆคะ Tukta ก็ได้ซื้อ พริก บักเขือ แบบหลายอย่างอยู่ค่ะ ดอกไม้พร้อมมาถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็หมดไปหลายบาทหมดไป119เหรียญนะคะก็บ่รู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณ 3,500เนาะค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta สิถ่ายให้เบิ่งนำว่า Tukta ได้มาหลายปานใดเนาะ <laughs> ไปเหมามาบักอย่างหลายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะจังได Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ช่องน้อยๆของ Tukta เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Tukta สิพาเบิ่งว่า ต้นพริกที่ Tukta ได้มาเนี่ยค่ะงามขนาดใดเนาะค่ะงามอยู่ค่ะต้นละ เหรียญกว่าบาทต้นละเหรียญกว่านะคะเนาะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะดอกไม้สวยไหมคะ วันนี้เอามา2กระถางนะคะ เดี๋ยววันหลังจะกลับไปเอาอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกกวนมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Tukta ก็ได้นี่มาอันนี้ประมาณ3เหรียญกว่ากระถางละ3เหรียญกว่านะคะ เนี่ย งามค่ะงาม แล้วก็เนี่ยค่ะ บักเขือยาวเนาะค่ะบักเขือยาวบ่มีบักเขือเปราะเด้อค่ะเด้อ ก็ได้มาหลายต้นเลยค่ะ บักเขือยาวได้มาหลายต้นเลยแล้วก็ พวกแตงเนาะค่ะ ต้นบักเขือเทศ อันนี้ได้ยังบ่ทันได้ครบเด้อค่ะ พวก sweet pepper ยังบ่ทันได้เด้อ สิได้กลับไปเอาใหม่อยู่ ลูกฮ้อนนะคะ ลูกบ่ไหว ลูก Tukta เขาฮ้อนแห้งเขาบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ Tukta เลยพากลับมา เนี่ยค่ะก็บ่ได้พากลับมาเลยดอกพาเขาไปเล่นหมองนั้นหมองนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
พริกเนี่ยค่ะ
ต้นพริกได้มาหลายเลยค่ะ เนี่ย ต้นงามบ่คะท่านผู้ชมคะเบิ่ง เนี่ยค่ะต้นพริก ได้มาบักยางงาม บักยางหลายเลยเนี่ยค่ะท่านผู้ชมบักพริก กระถางละพันนะคะพัน
หมายถึงว่าพริกมี 2 ชนิด 2พันนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพันยาวแน่จักหน่อยลูกยาวแน่จักหน่อยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ Yes แล้วอันนี้ก็เป็นพันป้อมแน่จักหน้อยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเต็มกระถางเลย อย่าจื้อน้ำงามเลยค่ะท่านผู้ชม
มันจะต้น
อ้วนรั่วอยู่เบิ่งเลยหมักหลายงามหลายค่ะ